ชาวราศีเมษฮะกับสองเรื่องเด่นสำคัญที่สุดนะครับในช่วงสองเดือนสุดท้ายนะครับที่จะเกิดขึ้นนะฮะถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญนะฮะเรียกว่าปิดจบปิดฉากจบของปีอย่างสวยงามนะครับ ข้อแรกครับมันจะมีข่าวดีเรื่องเงินนะครับอาจจะเป็นเงินเข้าเงินพิเศษ จะมากจะน้อยก็อยู่ที่ฐานดวงชะตาของแต่ละคนครับที่ มีวาสนาแตกต่างกันเนาะแต่อย่างน้อยก็มันต้องมีอะไรที่มันเขาว่าได้นะครับต้องมีอะไรที่มัน ได้ของได้เงินหรือทรัพย์สินสิ่งของ มีเงินที่ไม่คาดคิดจะได้นะครับ บางคนก็ได้ตั้งแต่ต้นเดือนละนะครับแต่วันนี้นะครับมันก็ครอบคลุมสองเดือนนะครับ ดังนั้นใครที่ช่วงนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยนะฮะก็ยังเพิ่งไปเครียดครับนี่มันเพิ่งยังไม่กลางเดือนเลยนะครับยังไม่กลางเดือนพฤศจิกาเลยนะฮะ โดยรวมนะครับ ดาวศุกร์นะฮะที่โคจรเนี่ยผมจะเน้นเสมอดาวดวงนี้นะครับ มันเด่นนะครับในเรื่องของเงินทองโชคลาภวาสนานะครับ จะโคจร สวยงามเลยนะครับตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นไปนะครับ คือปัจจุบันเนี่ยนะครับใครที่ฟังคลิปนี้ก่อนวันที่เก้า ต้องบอกก่อนว่าดาวการเงินครับเขาโคจรนะครับอยู่ในตำแหน่งจะเรียกว่ามรณะนะครับอะไรที่เกี่ยวกับมรณะนะครับชื่อมันบอกเลยครับว่า เงินทองมรณะ มันก็มีดวงเสียเงินใครจ่ายเยอะเก็บเงินไม่อยู่หรือ รายจ่ายจุกจิกนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ แต่หลังจากวันที่เก้านะครับเป็นต้นไป ดาวศุกร์นะครับโคจรสวยงามนะครับโคจรตำแหน่งสุภะ สุภะคือเป้าหมายความสุขความสำเร็จนะครับต่างๆนานาฉะนั้นถ้าใครที่อยู่ในราศี เมษนะครับ มีไอเดียความคิด อยากจะหารายได้พิเศษ อยากจะหาเงินส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับหรือว่าบางทีอยากจะหมุนเงินนะครับก็จะหมุนได้ครับ บางคนอาจจะไม่ได้แบบโอ้โห เงินเข้าเป็นถุงเป็นถังนะครับแต่ว่าอย่างน้อย มันก็มาเติม ใน รายได้ของเรานะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับก็เลยมองว่าช่วงจากนี้ไป ชาวราศีเมษนะครับ มีไอเดีย ความคิดอยากจะหารายได้ทางใดทางหนึ่งเป็นพิเศษไหมถ้ามีรีบทำ อย่างที่สอง มีดวงโชคฟุกๆนะครับ อันนี้คือยังอยู่ในกฎเกณฑ์ของดวงดีเรื่องเงินนะครับหรือทรัพย์สินสิ่งของนะฮะบางคนมี รายจ่ายนะครับเยอะแล้วก็มีหนี้สินนะฮะหรือว่ากังวลนะครับ ไม่รู้ทำไงดีทำให้แบบหนี้สินมานะครับหรือไม่รู้ทำไงดีให้ มีวิธีกับชำระหนี้สินนะฮะหนี้สินมันเข้ามาแล้ว ก็ให้รู้ว่าในช่วงเดือนสองเดือนนะครับมันจะมีเงินทางใดทางหนึ่งนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็มีช่องทางการเงินที่แตกต่างกันบุคคลดวงแฟนช่วยบางคนครอบครัวช่วย บางคน หากินด้วยตัวเองนะฮะให้ใครช่วยไม่ได้หรอกแต่ว่า ยังพอมีงานหรือจ็อบพิเศษนะครับก็จะขยันเยอะหน่อย สุดท้ายก็จะได้เงินในส่วนนี้ครับเข้ามานะครับฉะนั้นถ้าจะโฟกัสต่างๆนะครับในช่วง เดือนสองเดือนนี้ที่เด่นมากๆแล้วเป็นกราฟที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือ เงินทองโชคลาภวาสนาหรือว่ามีเงินทางใดทางหนึ่งเข้าแบบพิเศษด้วยนะฮะ ยังไม่พอนะครับหนำซ้ำนะฮะ มันยังมีดวงเกี่ยวความรักเด่นนะครับบางทีความรักที่ เข้ามานะครับบางครั้งมันอาจจะ อึมครึมคลุมเครือนะครับมันก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นนะครับหรือถ้าใครที่แบบมีแฟนนะครับ แล้วทะเลาะเบาะแว้งกันมานะครับเพราะว่าดาวศุกร์ ก่อนวันที่เก้านะครับ อยู่ในตำแหน่งตำแหน่งมรณะนะครับมรณะมันก็มีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหานู่นนี่นั่นครับอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับความรักนะครับมันอึมครึมคลุมเครือ แต่พอหลังวันที่เก้าครับบางที มันจะคุยกันง่ายขึ้น หรือเข้าใจกันมากขึ้น หรือ เริ่มนะครับที่จะปรงได้ก็มีนะครับก็สบายใจที่มันปรงได้ก็มีนะครับ ฉะนั้นถ้าดูโดยรวมนะครับดาวศุกร์ดวงนี้นะครับดวงเดียวเนี่ยมัน มันเสริมเรื่องสำคัญคือชีวิตคู่ครอบครัวแล้วก็เรื่องของเงินทองที่ มันมีบรรยากาศที่ดีขึ้นนะครับมันอาจจะไม่ใช่แบบ รวยแล้วนะฮะหรือว่าความรักดีแล้วนะครับมันไม่ขนาดนั้นแต่ว่ามันค่อยๆไล่สเต็ปก็คือเริ่มเริ่มฟื้น เลยค่อยๆดีขึ้นนะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นก็ลุยเต็มที่ได้นะครับในสิ่งที่คิดที่ทำที่หวังที่ตั้งใจในเรื่องเงินทอง ในการขวนขวายหาก็จะสำเร็จ บางทีมีโชคฟุกๆเข้ามาด้วยนะครับมันก็ทำให้เออมันเป็นทางลัดนะครับหรือว่าเป็น สิ่งที่เป็นโบนัสนะครับ bonus track นะครับในช่วงเดือนสองเดือนนี้นะครับที่จะเป็นเงินพิเศษเข้านะครับ ข้อต่อมาครับ อันนี้แบบเด่นมากๆครับคือข่าวดีเรื่อง งานนะครับงานเลยครับ มีโอกาสได้ งานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆมีโอกาสได้ งานหรือว่าคนช่วยเหลือนะครับเออจะมีคนเอางานหรือมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆให้นะครับหรือมีชื่อเสียงในสายงานที่ทำอยู่นะครับ ฉะนั้นดูแล้วดูแล้วนะครับจังหวะดาวเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมีไอเดียความคิดอยากทำอะไรที่เกี่ยวกับ งานส่วนตัวนะครับ ลองมองครับหยิบจับขยับขยายแล้วได้ทำนะครับ หรือกำลังปั้นงานบางอย่างนะครับอยู่เนาะ ก็มีโอกาสที่จะทำแล้วสำเร็จครับหรือว่ามีโอกาสจะ ทำแล้วผลตอบรับดีนะครับบางทีมันโปรเจกต์มันใช้เวลานานมันจะไม่เสร็จภายในชั่วข้ามคืนแต่ว่าอย่างน้อย มันมีความคืบหน้านะครับในงานในผลงาน ตามขั้นตอนนะครับมันไม่กระโดดดีขึ้นแบบกระโดดไม่ครับ แต่ว่ามันดีขึ้นตามสเต็ปคล้ายๆกับ แสงสว่างนะฮะตอนเช้ามืดกำลังจะเช้านะครับแสงมันจะไล่มาฉะนั้น ชาวราศีเมษเช่นเดิมนะครับ โอกาสจังหวะเรื่องดีๆเกี่ยวกับงานมันจะค่อยๆไล่แสงมานะครับมันจะไม่เห็นโอ้โหเห็นชัดเจนเลยภายใน เรื่องชั่วค่ำคืนไหมครับเรื่องที่สำคัญครับ เพื่อนเพื่อนนะครับมีไอเดียความคิดความอ่านอยากทำอะไร ในหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆ หรืออยากลองหางานพิเศษหรือว่าอยากจะ ไปเรียนคอร์สพิเศษนะครับ ใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่จะเพิ่มเติมเข้ามานะครับ สามารถทำได้ทำได้ดีทำได้สำเร็จครับ นี่ผมนึกถึงอย่างนะฮะว่าเผื่ออาจจะมีโชคฟุกๆด้วยนะแต่อันนี้ถ้าโชคฟุกมาเดี๋ยวมันเข้ามาเองไม่ต้องกลัว แต่โชคเรื่องงานอันนี้มีครับ บางครั้งเรียกว่า มีผลงานที่น่าพอใจจริงๆในสองเดือนสุดท้ายมันสำคัญนะครับ เพราะบางคนเขาประเมินได้รับการประเมิน ในเรื่องของตำแหน่งเรื่องของโบนัสอะไรก็ตามนะครับ เนี่ยก็จะประเมินช่วงนี้แล้วเราก็ได้รับการประเมินที่ดีนะครับและอีกข้อหนึ่งคืออุปสรรคต่างๆนะฮะเรื่องงานนะครับให้สบายใจได้เลยว่าอุปสรรคเคลียร์จบไวนะครับ อุปสรรคต่างๆเกี่ยวกับงานงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นคนเป็นอะไรก็ตามนะครับเคลียร์จบไว ให้สบายใจจุดนี้ได้เพราะว่ามันเป็นจังหวะดาวที่มันเด่น ถ้าใครที่มีปัญหาทุกข์กังวลไม่สบายใจ เรื่องอะไรก็ตามนะครับให้รู้ว่ามันจะมีตัวช่วย เข้ามาทันเวลาเสมอนะครับดังนั้นชาวราศีเมษนะฮะ หยิบจับขยับขยายอะไรก็ตามช่วงนี้สามารถทำได้แล้วก็ทำได้ดีนะครับทำเลยนะฮะไอเดียต่างๆบางทีมีความคิด โอ้โหจริงๆเป็นจอมโปรเจกต์อยู่แล้วนะครับจอมโปรเจกต์อยากทำนู่นอยากทำนี่อยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าบางอย่างมันยังไม่ถึงเวลาแต่บางอย่าง มันถึงเวลาหรือว่าทำได้แล้ว แต่มีความกังวลหรือว่า เราจะทำได้หรือเปล่านะครับให้ความมั่นใจว่า เริ่มลงมือได้ครับแต่ก็ต้องมีศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่ต้องทำนะฮะให้เต็มที่ก่อนนะไม่ใช่แค่อยากอย่างเดียวนะฮะอยากอย่างเดียวไม่มีความรู้หรือไม่มีทักษะมันก็มันก็จะทำได้แต่ว่าช่วงดวงไม่ดีมันจะแป๊กนะครับแต่ถ้าเรามีทักความรู้ทักษะ เริ่มทำมันจะโอเคสำเร็จยิ่งทำช่วงนี้มันก็จะไปได้ไว ช่วงไหนที่มีอุปสรรคมันก็ไปต่อได้เพราะว่าเรามีความรู้นะฮะเพราะฉะนั้น ช่วงนี้ครับ ลงมือเรื่องงานนะครับบทสรุปนะฮะลงมือเรื่องงานและข่าวดีเรื่องงานมีคนช่วยเหลือคนเมตตานะครับมีชื่อเสียงในสายงานที่เราทำอยู่นะฮะหรือมีความคืบหน้าเรื่องงานดีครับและอีกอย่างนึงคือเรื่องเงินมีข่าวดีๆแน่นอนครับ หรือถ้ามีปัญหาเรื่องเงินทองอยู่แก้และเคลียร์ได้ไวเป็นพิเศษนะครับ โอเคครับโชคดีครับในช่วงสองเดือนสุดท้ายคือเรื่องเด่นๆสองเรื่องสำคัญนะครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ